บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน เดือนมีนาคมมีเงินเข้าอะไรบ้างนะคะ วันไหนยังไงคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ ตอนนี้มีวงเงินเข้ามากมายเหลือเกินนะคะ แล้วก็หลายๆวันด้วยนะคะ วันนี้มาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะว่าเงินเข้าวันไหนเป็นเงินอะไรใช้ได้ที่ไหนบ้างนะคะ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ โครงการเราชนะก็ได้โอนเงินเข้าบัตรคนจนเนี่ยเป็นงวดที่สี่แล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ใช้สิทธิ์หรือใครยังไม่รู้ว่าได้รับสิทธิ์นะคะ อย่าลืมนะคะ ไปใช้สิทธิ์กันก่อนที่จะหมดอายุหมดเขตการใช้งานในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเงินเข้าวันไหนเท่าไหร่นะคะสำหรับโครงการเราชนะนะคะ เข้าไปแล้วทั้งหมดสี่งวดนะคะโดยเข้างวดที่หนึ่งวันที่ห้ากุมภาพันธ์งวดที่สองวันที่สิบสองกุมภาพันธ์งวดที่สามวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์และงวดที่สี่วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ แต่ละคนนะคะจะ ได้ไม่เท่ากันเนาะ บางคนได้หกร้อยเจ็ดสิบห้า บางคนได้เจ็ดร้อยแบบนี้นะคะ เช็คเงินได้ยังไงนะคะ สามารถไปเช็คที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้นะคะ หรือไปเช็คกับร้านค้าที่สามารถสแกนบัตรได้นั่นเองนะคะ วงเงินจากโครงการเราชนะนะคะ สามารถใช้ซื้อของได้หลากหลายร้านค้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าธงฟ้านะคะ ร้านค้าในโครงการคนละครึ่ง ร้านค้าในโครงการเราชนะนะคะ ร้านไหนที่รับเงินในโครงการนี้นะคะ สามารถไปซื้อกันได้เลย แล้วก็ตอนนี้ร้านค้าตามตลาดนัดนะคะ เข้าโครงการนี้เยอะมากๆเลยนะคะ บัตรคนจนนะคะ รายการแรกนะคะ วันที่หนึ่งมีนาคมนะคะ จะเป็นวงเงินปกติตามที่เพื่อนๆทุกคนเคยได้นะคะ บางคนอาจได้สองร้อย บางคนอาจได้สามร้อยนะคะ รายการที่สองจะเป็นวงเงินเพิ่มอีกห้าร้อยบาท ซึ่งเดือนนี้นะคะ จะได้รับเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ในเดือนมีนาคม วงเงินห้าร้อยบาทที่เพิ่มไปตรงนี้นะคะ สามารถใช้ได้ในร้านค้าธงฟ้าเท่านั้นนะคะ และไม่สามารถทบไปเดือนอื่นได้นะคะ ดังนั้นวงเงินที่เข้าวันที่หนึ่งนะคะ รวมของเก่าด้วยเนี่ย เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาท เพื่อนๆต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนี้ โดยใช้รูดซื้อของที่ร้านธงฟ้านะคะ จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วเนาะที่เราได้วงเงินห้าร้อยบาทเพิ่มเติมนะคะ ถัดมานะคะ รายการที่สามนะคะ จะเข้าในวันที่ห้ามีนาคม ตรงนี้นะคะ จะได้รับที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทถึง เจ็ดร้อย บาท เป็นวงเงินจากโครงการเราชนะนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้ได้กับหลายร้านค้าเลยนะคะ จะเป็นร้านค้าธงฟ้าก็ได้ ร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่ง ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ รายการที่สี่นะคะ จะเข้าวันที่ สิบสอง มีนาคมนะคะ ได้ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง เจ็ดร้อย บาทเช่นกัน รายการที่ห้าจะเข้าวันที่ สิบเก้า มีนาคม เป็นวงเงินของโครงการเราชนะนะคะ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทถึง เจ็ดร้อย บาท รายการที่หกนะคะ เป็นวงเงินของโครงการเราชนะเช่นเดียวกัน เข้าวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม เป็นวงเงิน หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทถึง เจ็ดร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะ และยังมีอีกสองรายการนะคะที่เพื่อนๆบางคนนะคะอาจจะรออยู่บางคนอาจลืมไปแล้วนะคะ นั่นก็คือวันที่ สิบแปด มีนาคม เป็นทุกๆวันที่ สิบแปด เนาะ เราจะได้เงินช่วยเหลือในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟนะคะ สำหรับคนที่มีสิทธิ์เนาะ ค่าน้ำค่าไฟนะคะ ก็สามารถกดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม เลยนะคะ และอีกหนึ่งรายการนะคะ นั่นก็คือรายการของผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะคะ เงินจากข้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ย เพิ่มอีก สองร้อย บาทนะสามารถกดได้ที่ตู้
สา
เอ ที เอ็ม นะคะ สำหรับวงเงินที่จะเข้าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็มีดังที่พี่เกดได้บอกมานะคะ มีถึง แปด รายการด้วยกันนะคะ บางรายการกดเป็นเงินสดได้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมไปเช็คกันนะคะ ไปใช้สิทธิ์กัน สำหรับโครงการเราชนะเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเลย ใครจะรวมยอดไปใช้เยอะๆทีเดียวก็ได้นะคะ มีหลายร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเลยนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะคะ อุปกรณ์ก่อสร้างก็ยังมีนะคะ บางสินค้าหลากหลายมากมายจริงๆนะคะ ใครที่สนใจร่วมเป็นร้านค้าก็สามารถไปติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยเลยนะคะ ฟังคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ และถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ฟังด้วยกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ